ใครคะ มานั่งร้องไห้อะไรตรงนี้คะ ใครคะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่บอกกิจให้นะ แต่ว่าถ้าจะไปกับพี่เนี่ยพี่ว่าน่าจะ ลำบากหน่อยน่าจะไปไม่ได้เพราะว่า พี่กลัวว่าวันก่อนพี่เจอองครักษ์ของน้องกิจ แล้วเหมือนเขาจะทำร้ายพี่ด้วยแล้วเหมือนเขาโกรธน้องกิจมากถ้าเขารู้ว่าน้องจำปาเนี่ยไปอยู่บ้านน้องกิจเนี่ย มีหวังนะน้องกิจกับครอบครัวน้องกิจเนี่ยอันตรายอยู่ในอันตราย สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้นะคะพี่ๆอ๋อมมาเดินป่าเหมือนเดิมวันนี้จะนำน้ำแดงมาถวายกับ ท่าน คุณลุงท่านหนึ่งนะซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในผืนป่าแห่งนี้นะคะเป็นท่านลุงเท้านั่นเองนะพี่ๆ ทุกคนค่ะอ๋อมขอพูดอีกครั้งนะคะ ขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าท่านพ่อปู่เท้าท่านลุงเท้า อะไรเนี่ย คือ อยากจะชี้แจงมากๆสำหรับเรื่องนี้ คือ คนที่อ๋อมจะไปหาเนี่ย ชื่อว่า ท่านเท้าท่านลุงเท้า ลุงเท้าในที่นี้ท่านคือบุคคลที่ สิงสถิต หรือดูแลผืนป่า ดูแลต้นไม้ สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ที่มีลักษณะเหมือน รูปเท้าคนเท้ามนุษย์นะพี่ๆท่านเลย นามว่าลุงเท้านะ เพราะว่าท่านเนี่ยยังไม่ได้แก่นะพี่ๆยังไม่ได้แก่ อ๋อมให้เกียรติท่านโดยการเรียกท่านว่าลุง นะ แล้วท่านเองอ่ะก็แทนตัวท่านเองว่า ลุงเหมือนกัน ท่านก็แทนตัวท่านแบบนั้นเหมือนกันนะ ส่วน พ่อปู่ ก็คือคนที่ หัวงอกผมงอกมีอายุ พันปี ที่ ออกมาจากต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นไทรต้นใหญ่นั่นเองนะพี่ๆนั่นคือพ่อปู่อ๋อมก็เรียกว่าพ่อปู่เรียกว่าพ่อเลยเรียกว่าพ่อปู่นะ ไม่ได้เรียกว่าลุงนะเรียกว่าพ่อพี่ FC หลายคนคอมเมนต์เยอะมากเลยว่าทำไมไม่เรียกว่าพ่อทำไมไม่เรียกว่าพ่อเจอท่านลุงเท้าไปนะบอกว่าทำไมไม่เรียกว่าพ่อท่านก็บอกให้เรียกว่าพ่อทุกคนคะถ้าทุกคนดูคลิปอ๋อมตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ อ๋อมเจอ พ่อปู่แรกๆน่ะ ทุกคนจะรู้จะแยกออกว่า เป็นคนไหนนะพี่ๆคือท่านสองคนเนี่ยมี อะไรอ่ะมีการปฏิบัติงาน เหมือนกันนะพี่ๆก็คือเป็นผู้ดูแลผืนป่าทั้งสองท่านเลยเป็นผู้ดูแลผืนป่าแต่แค่ ทั้งสองคนเนี่ยอยู่คนละจุดคนละที่กันเพราะว่าพ่อปู่จะดูแลผืนป่าที่มีสายน้ำส่วนท่านลุงเท้าเนี่ยก็มีสายน้ำเหมือนกันพี่ๆแต่ว่าเป็นป่าดิบชื้นนะเป็นป่าดิบชื้น แล้วก็สิ่งสถิตอยู่ในต้นไม้มีลักษณะรูปเท้า ทั้งสองคนทำหน้าที่เหมือนกันเลยเพียงแค่นามที่อ๋อมเรียกจะไม่เหมือนกันพี่ๆต้องไม่สับสนนะไม่สับสน โอเคเดี๋ยววันเนี้ยที่เดินไปเนี่ยคือจะไปหาท่านลุงเท้านะลุงเท้า เนี่ย มีบริวารเยอะมากๆบริวารเนี่ยก็คือเป็นพวกผีสางอะพี่ๆคนที่ขอส่วนบุญเอาง่ายๆพูดง่ายๆคือผีสางที่มาตามขอส่วนบุญไม่ว่าเป็นเด็กเป็นคน แก่คนวัยกลางคนนะที่ได้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ ไม่ได้ไปผุดไปเกิดก็คือพวกผีสางนางไม้นี่แหละ ท่านเนี่ยท่านเลี้ยงผีคือท่านมีบริวารเป็นผีนั่นเอง แล้วท่านเนี่ยไม่ขออะไรไปถวายแต่ว่าอ๋อมจะนำไปถวายเพราะว่าท่านเนี่ยจะได้นำไปให้กลุ่มพวกผีพวกเนี้ยได้กินบริวารของท่านเนี่ยได้กินนะเพราะว่ามาครั้งที่แล้วเนี่ยอ๋อมได้ยินเสียงเด็กๆเนี่ยเล่นน้ำกันอ๋อมก็เข้าใจว่าเอ้ยเป็นเสียงของ ไอ้นี่หรือเปล่าเป็นเสียงของเด็กในหมู่บ้านหรือเปล่ามาเล่นน้ำที่ไหนได้นะไม่ใช่นะพี่ๆท่านลุงเท้าบอกว่าเป็นเสียงของบริวารของท่านมาเล่นน้ำเอง มันก็รอกินรออะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ๆอ๋อมก็เลยได้เข้าใจว่าแล้วเนี่ยไม่ใช่คนนั่นเองนะ วันนี้ก็เลยนำของเพื่อที่จะนำไปถวายนะ ทุกคนอ๋อมก็จะเตรียมตัวเดินทางและตอนนี้ จะนำน้ำแดงแล้วก็ขนม ไปให้กับ ท่านลุงเท้านะเพื่อที่จะ นำมาให้บริวารของท่านแต่ละคนนะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยไม่กดข้ามโฆษณา support อ๋อม เพื่อที่อ๋อมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการเดินทางนะพี่ๆไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นยังไงนะฝากเป็นกำลังใจให้อ๋อมด้วยฝากดูแลอ๋อมด้วยนะพี่ๆฝากเป็นหูเป็นตาไม่ว่าใครจะได้ยินเสียงอะไรหรือเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้คอมเมนต์บอกอ๋อมได้เลยนะบางสิ่งบางอย่างที่อ๋อมเดินไปเนี่ยอ๋อมอาจจะมองไม่เห็นนะพี่ๆอ๋อมอาจจะมองไม่เห็นพี่ๆอาจจะมองเห็นเนาะอาจจะเข้ากล้องแต่ไม่เข้าสายตาอ๋อมก็ได้นะหรือไม่ว่าจะเป็นเสียงเหมือนกันนะเสียงอาจจะเข้ากล้องแต่ว่าอ๋อมเองไม่ได้ยินพี่ๆคอมเมนต์บอกอ๋อมได้เลยนะเพื่อตัวอ๋อมเองเนี่ยก็จะได้ นำไปปรับปรุงแก้ไขนำไป ปฏิบัติให้มันถูกต้องนะพี่ๆแบบ จะได้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรนะจะได้ปฏิบัติตัวถูกนั่นเองนะพี่ๆโอเคฝากคนละ1ไลค์1แชร์คลิปนี้นะพี่ๆเดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็ ถ้าเจอเหตุการณ์ร้ายๆอ๋อมมีอาวุธติดตัวมานะ ฝากพี่ๆ FC ไม่เป็นห่วงไม่เป็นห่วงไม่ใช่ทุกคนเป็นห่วงอ๋อมเนาะทุกคนเป็นห่วงอ๋อมอยู่แล้วอ๋อมต้องบอกว่า ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจก็พอนะ ให้ผ่าน การเดินทางนี้ไปได้ง่ายแล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะพี่ๆฝากอวยพรให้อ๋อมก็พอเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนก็จะน่าจะจำอุโมงค์ทางนี้ได้นะ อุโมงค์ที่อ๋อม ผ่าน หลายคนอาจจะเรียกว่าอุโมงค์ลับแลนะพี่ๆดูเข้ามามืดตึ๊บ ทั้งที่นี่เป็นช่วงเวลาบ่าย 2บ่าย 3นะ แต่มืดมากพี่ๆ ก็ คิดว่าทุกคนเนี่ย ก็คงกลัวๆนะถ้ามาคนเดียว มีใครกลัวไหม อ๋อมก็กลัวนะพี่ๆแต่ก็โอเคก็เดินได้ กลัวเหมือนกันแต่ก็ ไม่รู้ว่าเป็นรอยของอะไรนะ กลัวจะเป็นรอยสัตว์ป่านะพี่ๆเป็นสัตว์ป่าไม่ก็มีคนมาฟันนะ ทุกคนอาจจะเห็นเสาต้นนี้นะพี่ๆอ๋อมเคยแจ้งไปแล้วแหละว่าเสาต้นเนี้ย มันเป็นเขตป่าไม้พี่ๆมันก็เลยเป็นเสาหลวงนั่นแหละ นะ เดินไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้ถ่ายหมดนะพี่อาจจะ ถ่ายแค่ บางฉากบางตอนเนาะ เพราะว่า ทุกคนเนี่ยก็อยาก จะเห็นจุดที่สำคัญสำคัญเนาะเหมือนฉากที่ ท่านเนี่ยหายตัวมาหายตัวกลับ วันนั้นนะ อ๋อมเนี่ยไม่รู้นะว่าท่านกลับยังไงนะพี่ๆ อ๋อมเนี่ยได้ขาบังกล้องพี่ๆขาอ๋อมเนี่ยไปบังกล้องพี่ๆ FC โวยวายใหญ่เลยว่า บังกล้องทำไมมองไม่เห็นเลยเนาะอ๋อมก็ต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่า เราก็ลืมไปเลยเนาะแล้วก็ โฟกัสผิดจุดแล้วก็เป็นความผิดพลาดนะคะพี่ๆเป็นความผิดพลาดของออมเองที่ตั้งใจถ่ายแต่ขาตัวเองไปบังกล้องนะพี่ๆ FC ก็เลยไม่ได้เห็นนะ ก็ อันนี้ก็ขอ ปรับปรุงแก้ไขนะต้องขอโทษพี่ๆ FC หลายๆคนด้วย เดี๋ยวออมจะ ทำคลิปออกมาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆเนาะอันไหนที่สามารถปรับปรุงได้ออมก็จะ นำมาปรับปรุงแก้ไขตามที่พี่ๆคอมเมนต์กันเข้ามาเลย ออมจะ ปรับปรุง ตอนนี้เหมือนเสียงฝนจะมาแล้วอ่ะพี่ๆออมต้องเร่งฝีเท้าและเดี๋ยวยังไงเนี่ยออมจะ ปิดกล้องไปก่อน แล้วพอเดินใกล้ๆถึงเนี่ยเดี๋ยวออมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะ โอเค ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมมัน เสียงแมลง เสียงแมลงเสียงอะไรสักอย่าง ดัง ดังมาก ใกล้ถึงแล้วแหละพี่ ตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงคนเล่นน้ำไม่ได้ยินเสียงใครเล่นน้ำเลย ไม่รู้ทำไมนะ จะเดินชิวนิดนึง อยากเห็น คนที่ต้น นี้ก็ใหญ่ ต้นนี้ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร บนมันมีโพรงไม้ เช็ดกล้องก่อน ทุกคนเสียงอะไรไม่รู้นะอีดอีดอาร์ตอีดอาร์ตน่าจะเป็นเสียงไม้ไผ่มาจากฝั่งตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ย กลัวว่าจะเป็นบริวารของพ่อปู่นะ เอ้ยบริวารของท่านท้าวนะพี่ๆกลัวว่าจะเป็นบริวารของท่านท้าว ใครคะ มานั่งร้องไห้อะไรตรงนี้คะ ใครคะ ทำไมไปนั่งอยู่อย่างนั้นน่ะ ชุดเหมือนแม่นางจำปาเหมือนน้องจำปาเลย ทำไมนั่งนิ่งจัง ร้องไห้ ทุกคนเสียงร้องไห้เลย ไม่รู้น้องจำปาหรือเปล่าออมขอไปดูก่อน จำปาเหรอ เป็นไรอ่ะ น้องจำปานะพี่ ดูดิ ไม่รู้ว่าคุมตัวหมดเลยปกติจะเปิดหน้าเล่นน้องจะยิ้มแย้มแจ่มใสทำไมมารอบนี้ทำไมร้องไห้ จำปาเหรอ อ้าวแล้วไม่ได้กลับบ้านเหรอ ทำไมอ่ะ ไปหาน้องกิต ทำไมถึงอยากไปหามีปัญหาทะเลาะกันเหรอ โอ้ น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะพี่พี่น่าจะดูจากคลิปคนอื่นๆมาแล้วบ้างนะ แล้วทำไมวันนี้ไม่เปิดหน้าแล้ว แล้วทำไมมานั่งคนเดียวไม่มีองครักษ์มาด้วยเหรอคะ หนีมา อืม ก็คือ กิจรู้ความลับของพ่อ ก็เลยเกิดการแตกแยกกันนิดๆหน่อยๆใช่ไหม อืมโอเคไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่บอกกิจให้นะ แต่ว่าถ้าจะไปกับพี่เนี่ยพี่ว่าน่าจะ ลำบากหน่อยอะน่าจะไปไม่ได้เพราะว่า พี่กลัวว่าวันก่อนเนี่ย วันก่อนพี่เจอองครักษ์ของน้องกิจ แล้วเหมือนเขาจะทำร้ายพี่ด้วยแล้วเหมือนเขาโกรธน้องกิจมากถ้าเขารู้ว่าน้องจำปาเนี่ยไปอยู่บ้านน้องกิจเนี่ย มีหวังนะน้องกิจกับครอบครัวน้องกิจเนี่ยอันตรายอยู่ในอันตรายแน่ ไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้จะพาหนีไม่ได้นะถ้าพ่อจับได้เนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ตอนเนี้ยเดี๋ยวจำปาเนี่ยกลับบ้านไปก่อน กลับบ้านไปแล้วก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่คุยกับพ่อกับแม่ก่อนว่าจะเอายังไงกับปัญหาเรื่องนี้สามารถแบบ ยอมกันได้ไหมหรือว่าลองคุยปรึกษากันก่อนแล้วก็ถ้ายังไงเนี่ยถ้าพ่อกับแม่อนุญาตค่อยเดินทางไปที่บ้านของน้องกิจเนาะแล้วก็ไปคุยกันดีๆดีกว่า งั้น แต่ว่าน้องจำปาจำปาใจเย็นๆก่อน น้องจำปาสามารถช่วยคุณพ่อได้นะโดยการที่แบบว่าไปบอกพ่อให้ ใจอ่อนบอกพ่อให้อารมณ์เย็นกว่านี้อธิบายให้พ่อฟังถึง พูดถึงความดีของน้องกิจดีกว่าบอกพ่อให้ใจเย็นลงคุยกับพ่อดีๆพ่ออาจจะแบบว่าใจอ่อนแล้วก็ น้องจำปาก็เลยได้กลับมาอยู่ที่นี่กับน้องกิจด้วยจะได้ไม่เกิดปัญหากันภายหลังเนาะ ไปคุยกันเรื่องนี้ ค่ะ โอเค เนี่ยกลับบ้านได้แล้วมืดแล้วเนี่ยเย็นแล้วเดี๋ยว แล้วใครแล้วองครักษ์ไม่มาด้วยเหรอ แต่น้องจำปาเนี่ยไป น้องจำปาจะไปอยู่ กับน้องกิตตอนนี้ไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าถ้าพ่อรู้เนี่ย น้องกิตจะ ซวยนะน้องกิตจะแย่เอา ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง กลับบ้านก่อนไปเดี๋ยวฝนตกละเดี๋ยวกลับบ้านนะเดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้ว พี่ไม่ได้พาน้องจำปาไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเขามาตามเดี๋ยวพ่อกับแม่มาตามองครักษ์มาตามเนี่ย จะเกิดปัญหาใหญ่กว่านี้เลยเพราะว่าถ้าเห็นว่ามาอยู่กับพวกพี่หรือว่าอยู่กับคนอื่นๆนะ ตอนนี้ยังคิดแบบนั้นไม่ได้ต้องกลับไปคุยกับพ่อกับแม่ก่อนไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องก่อนนะ โอเคไหม เดี๋ยวถ้าพ่อกับแม่อนุญาตเนี่ยเดี๋ยวยังไงพี่จะพาจะมารับน้องไปอยู่ด้วยโอเคนะ นะ ทุกคน ปัญหาใหญ่มากตอนนี้ ว่าจะไม่ เข้าไปยุ่งเลยนะ แต่มาเจอแบบนี้ก็สงสารน้องเหมือนกันนะพี่ๆผมไม่ถ่ายน้องนะน้องอยู่ในสภาพที่ร้องไห้เสียใจเนาะ ผมจะไม่ถ่ายให้พี่ๆ FC ได้เห็น สภาพที่น้องเนี่ยมีลักษณะที่แบบเป็นร้องไห้เสียใจอยู่เนี่ยเขาเป็นทุกข์นะพี่ๆ ผมไม่สามารถถ่ายตรงนี้ได้นะ ต้องให้เกียรติน้องด้วยโอเค เดี๋ยวออมจะเดินทางพาน้องกลับเข้าเมืองก่อนให้น้องกลับเข้าเมืองจะพยายามพูดให้น้องกลับบ้านก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยออมจะถ่ายให้พี่ๆ FC เนี่ยดูอีกทีหนึ่งนะ โอเคค่ะพี่ๆตอนนี้ออมกำลังจะ เดินทางกลับนะเพราะว่าที่ต้องกลับแล้วเพราะว่าตอนนี้จะมืดออมเดินทางไปหา ท่านลุง เฮ้ย เสียงเหมือนองครักษ์เลยพี่ๆเขาน่าจะมาตาม น้องกลับบ้าน หรือว่าน้องกิตโดนจับตัว